นิกกี้บังเอิญเจอก้อยหลังเลิกรากันแล้ว สำหรับคู่ของนักแสดงสาวก้อยอรัชพร กับพิธีกรหนุ่มนิกกี้ณฉัตรเลิกรากันมาได้สักพักแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่รู้ดีว่าทั้งคู่นั้นได้ตัดสินใจแยกทางกัน หลังจากที่ศึกษาดูใจกันมาได้หลายปี ซึ่งทั้งคู่ก็ยังคงยืนยันว่าจบกันด้วยดี ไม่มีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เป็นเรื่องของทัศนคติการใช้ชีวิตที่ปรับจูนกันไม่ได้ แต่ถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่านิกกี้นั้นเลี้ยงสุนัขเอาไว้ ซึ่งก้อยเองก็รักและเอ็นดูสุนัขตัวนี้มากๆ ทำให้ตอนนี้ทั้งคู่สลับกันดูแลน้องสุนัข ล่าสุดนิกกี้กับก้อยก็ได้บังเอิญเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งก้อยไปคนเดียว นิกกี้ไปกับน้องสุนัขตัวโปรด งานนี้นิกกี้ก็ได้ลง ไอ จี Story เอาไว้ด้วยค่ะ โดยเป็นการแซวก้อยว่าทำไมถึงมากินข้าวคนเดียว รวมไปถึงให้ก้อยอุ้มน้องสุนัขด้วย นี่ใครจะเนี่ย งงมาก บังเอิญเจอละสิ มานั่งกินข้าวทำไมคนเดียวจ๊ะ ทำไม ก็มองไงว่าแบบใครอ่ะสวยจังเมื่อกี้ โอ๊ยไปแล้ว เอาอุ้มเขาหน่อยสิ ส่งน้องสุนัขให้ก้อย อุ้มแล้วเดี๋ยวสลับกันไปอยู่กับพ่อก่อนป่ะ งานนี้คำสรรพนามที่ก้อยใช้เรียกนิกกี้ว่าพ่อนั้นทำเอาหลายคนได้ฟังแล้ว ก็อดยิ้มตามไม่ได้เลยค่ะ เพราะถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันไปแล้ว แต่ว่าก็ยังคงใช้คำว่าพ่อแม่เวลาที่อยู่กับน้องสุนัขตัวโปรดเหมือนเดิม ช่างเป็นมิตรภาพที่สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนเรื่อง return นั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ